โอเค โอ้โห นี่มันกันดั้มชัดๆมันกันดั้มนี่หว่าโม
ไม่ Gundam Gundam อะไร <chuckles>
ขาดขาดรูปโลกไปนิดนึง
โอเค ไลฟ์นะครับ ตอนนี้เราจะมาเล่นแคมเปญกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เดี๋ยวก่อนอื่น
ไม่มีแฟชั่น
ไม่มีแฟชั่นเราทีมเราวันนี้มีรุ่นน้องของคนหนึ่งกับแอดโมนะครับดูมแบร์เคฟครับ สวัสดีนะครับทุกท่านครับ
เอ้ยเพิ่ง
ที่โผล่หน้ามาแล้วในไลฟ์ตอนนี้
เอ้ยเพิ่งเห็น
สวัสดีครับนี่ไลฟ์ในไหนเนี่ย
พี่นิกใช้ตาบัตรเลเว่นเนี่ย
ผมจะได้ไปแชร์
อยู่ในอ่าช่อง Nick The FanLord ตาบัตรเลเว่นเนี่ย เพราะว่า Fetch Taylor แม่งไม่มี ชิดมาก
เออ
นะ
<chuckles>
เดี๋ยว เราเป็นทาสเขาเรียกทุนนิยม
เดี๋ยวถ้าเกิดเสียงเกมมันดังไปหรืออะไรยังไงบอกได้นะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าเหมือนปรับไป พอสมควรละให้มันเบาโอเค บอกได้เลยว่าจบไฟล์สกายไปแล้วไฟล์สกายหรือสกายไฟล์วะ ยังไม่ได้เล่นต่อเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
อืม
เดี๋ยวนะ โอเค ปฏิบัติการที่สองตัดขาด จะเสียความคืบหน้าในปัจจุบันช่างแม่งครับ เดี๋ยวค่อยไปเล่นต่อ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเช็คก่อน มันขึ้นไลฟ์ยังวะ มันต้องขึ้นแล้วสิ อ๋อ ยังไม่ขึ้น เชี่ย